เอาล่ะครับ กลับมาที่ฉากนั้น กบหยกมันจ้องเซียวฮวาเขม็งเลย ดูสับสนมากที่การโจมตีของมันทำอะไรเซียวฮวาไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ และจังหวะนั้นเอง หยวนก็ก้าวออกมาเผชิญหน้ากับกบหยกท่าทางเขาดูนิ่งมากนะ ทั้งที่ไม่เคยสู้มาก่อนเลย
ในใจหยวนตอนนั้นคงคิดเยอะน่าดู
ก็น่าจะประมาณว่า คือถึงจะไม่เคยจับดาบ ไม่เคยสู้ เพราะส่วนใหญ่นอนป่วยอยู่บนเตียงตลอด แต่พอมาอยู่ในโลกนี้ร่างกายมันรู้สึกเคลื่อนไหวได้เต็มที่อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ก็เลยมั่นใจขึ้นมาว่าจะชนะได้
แล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยพุ่งเข้าใส่กบหยกเร็วมากครับ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็เลียนแบบท่าดาบที่เพิ่งเห็นคนอื่นใช้เมื่อกี้เลยนะ ฟันเข้าที่ท้องกบเต็มๆ
หู เลือดสาดเลย กบหยกนี่ร้องลั่น กระโดดถอยไปเลย
เซียวหวานี่อึ้งไปเลยค่ะ คือตกใจมากที่เห็นหยวนใช้กระบวนท่าดาบออกมาได้ ถึงจะดูแข็งแข็งทื่อๆไปบ้างแบบว่า ก็คนไม่เคยฝึกกันนะ
แต่ก็เป็นท่าดาบจริง ๆอะนะ
ใช่ค่ะ ชัดเจนเลย เธอก็ทึ่งว่า โห แค่เห็นแวบเดียวเรียนรู้ได้ไงเนี่ย อัจฉริยะชัดๆ เลยคนนี้ ขาดอะไรไปบางอย่าง ถึงจะเลียนแบบท่าได้ โจมตีโดนเป้าหมายก็จริง แต่ความรู้สึกมันไม่ใช่
เขาเดาว่าน่าจะเป็นเรื่องปราณสินะ
น่าจะใช่ค่ะ คือพลังภายในอะไรทำนองนั้น แต่แล้วจู่ๆสีหน้าหยวนก็เปลี่ยนไปเลยนะ
เปลี่ยนยังไงครับ
มีรอยยิ้มผุดขึ้นมาค่ะ แววตานี่กลับมาจ้องกบหยกแบบมั่นใจสุดๆ แล้วก็ประกาศเลยว่าจะฆ่ามันให้ได้
โห บรรยากาศเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ จากคนที่ดูอ่อนแอเมื่อกี้ กลายเป็นแบบว่าออร่าคมกริบเหมือนดาบอาบยาพิษเลย มีพลังอำนาจบางอย่างแผ่ออกมาจนทั้งกบหยกทั้งเซียวฮาสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงนี้เลยค่ะ เหมือนเปลี่ยนจากคนธรรมดาเป็นปรมาจารย์ดาบในพริบตา
แล้วหยวนก็พุ่งเข้าไปอีกรอบ คราวนี้ท่าเดิมเลย แต่
แต่เร็วกว่าเดิมแม่นยำกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ ดาบในมือนี่เปล่งแสงสีแดงวาบออกมาเลยนะ แล้วเขาก็ตะโกนชื่อท่าออกมาด้วย
กระบวนดาบโลหิตผ่าปฐพี
ใช่เลยค่ะ แล้วผลก็คือพรึบกบหยกถูกผ่าครึ่งกลางอากาศเลย เลือดเครื่องในนี่กระจายว่อนเลยค่ะ
โหดมาก แล้วตอนนั้นเองก็มีเสียงระบบประกาศดังขึ้นมา
ค่ะ ระบบแจ้งว่าผู้เล่นหยวนได้เรียนรู้ทักษะใหม่ชื่อ กระบวนดาบโลหิตผ่ากฐพี เป็นทักษะระดับปฐพีเลยนะ
ระดับปฐพีนี่สูงไหมครับ
ก็ถือว่าสูงพอสมควรเลยค่ะสำหรับช่วงเริ่มต้น รายละเอียดบอกว่าต้องใช้ปราณตั้ง 900 หน่วย ต้องถือดาบด้วย แล้วก็เป็นวิชาของนิกายโลหิต
ยังไม่หมดแค่นั้น มีประกาศเป็นทั่วโลกด้วยนี่ครับ
ใช่ค่ะ ประกาศดังไปทั่วทั้งเซิร์ฟเวอร์เลยว่า ผู้เล่นหยวนเนี่ยเป็นคนแรกที่เรียนรู้ทักษะระดับปฐพีได้สำเร็จ แล้วก็ยังเป็นคนแรกที่ปราบ elite boss อย่างกบหยกได้ด้วย
โอ้โห ดังเลยทีนี้ พอจบเรื่องเสี่ยวฮอก็รีบถามเลยสิครับว่าไปเรียนท่าดาบมาจากไหน
หยวนก็ตอบง่ายๆเลยค่ะว่า อ๋อ ก็เห็นชายโตมแดงใช้ตอนสู้กันบนฟ้านั่นแหละเลยจำมา
เสี่ยวหอนี่คงทึ่งหนักกว่าเดิมอีก
มากเลยค่ะ ยิ่งนึกถึงตอนหยวนเข้าใจศิลปะความลับสวรรค์ได้เร็วขนาดนั้น ก็ยิ่งมั่นใจว่าความสามารถในการหยั่งรู้ทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ ของหยวนนี่มันเหนือธรรมชาติจริง ๆ
ส่วนหยวนเองก็รู้สึกดีกับตัวเองนะ รู้สึกแข็งแกร่งขึ้น สนุกที่ได้ใช้ร่างกายแบบนี้ เริ่มคิดว่า หรือเราจะมีพรสวรรค์ด้านการต่อสู้นะ
เซียวฮาวาก็ยืนยันเลยค่ะว่าใช่หยวนน่ะอัจฉริยะ ความสามารถในการหยั่งรู้แบบนี้หายากมากๆ แม้แต่ในสวรรค์ชั้นสูงก็เถอะ
หยวนก็ถ่อมตัวตามสไตล์ครับ บอกว่าชนะได้เพราะดาบที่เซียวฮวาให้มาต่างหาก
เซียวฮาวาก็ยิ้มค่ะ แล้วก็สัญญานะว่า ถ้าหยวนเก่งขึ้นกว่านี้เมื่อไหร่ จะหาอาวุธดีๆ ที่ทรงพลังกว่านี้มาให้อีก
แล้วก็อธิบายเรื่องอาวุธวิญญาณด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถือโอกาสสอนเลยว่าอาวุธระดับสูงๆ อย่างระดับวิญญาณขึ้นไปเนี่ย มันจะมีจิตสำนึกของตัวเอง ถ้าคนใช้อย่างอ่อนแอพลังไม่ถึง ก็อาจจะโดนพลังของอาวุธย้อนกลับมาทำร้ายจนตายได้ ที่เรียกว่าระเบิดตายนะคะ
โห มีแบบนี้ด้วย
จะได้ไม่มีใครมารังแกได้
แต่เธอก็บอกว่าตัวเองก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้น
เธอก็ถอนหายใจนิดนึงค่ะ บอกว่าตัวเองน่ะเก่งแค่ในสวรรค์ชั้นล่างเท่านั้นแหละ ถ้าเทียบกับพวกยอดฝีมือจริง ๆ ในสวรรค์ชั้นสูง เธอก็เหมือนมดตัวหนึ่ง
หลังจากนั้นเธอก็เดินไปที่ซากกบหยก
ใช่ค่ะ แล้วก็เอามือล้วงเข้าไป ควักเอาผลึกเล็ก ๆ ออกมา เธอบอกว่านี่คือแก่นอสูร เป็นที่เก็บพลังปราณทั้งหมดของอสูรตัวนั้น ใช้ช่วยในการบำเพ็ญเพียรได้ดีมาก
แล้วก็ให้หยวนไปเลย บอกว่าปราณแค่นี้น้อยไปสำหรับเธอ
ค่ะ หยวนก็รับมามองมองแป๊บหนึ่งแล้วก็ โยนเข้าปากกลืนลงท้องไปเลย
ฮะ กลืนเลยเหรอ
กลืนเลยค่ะ คิดในใจว่ารสชาติเหมือนลูกอมซะงั้น
เสี่ยวหวานี่ช็อกเลยสิครับ
ช็อกสิคะ ตาเหลือกเลย ตะโกนลั่นเลยว่า เฮ้ย ไม่ได้มีไว้ให้กินแบบนั้น คายออกมาเดี๋ยวนี้
แล้วหยวนทำไงครับ ใครทันไหม
ไม่ทันแล้วค่ะ มันละลายลงคอไปแล้ว หยวนก็ตกใจตามเซียวฮา ถามใหญ่เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
เซียวฮวาก็อธิบายเสียงสั่นเลยค่ะว่า ในแก่นอสูรน่ะมันมีพลังบ่มเพาะทั้งหมดของเจ้าของเดิมอยู่ การกลืนพลังมหาศาลขนาดนั้นเข้าไปตุ้มเดียว ร่างกายมันจะรับไม่ไหว แล้วก็จะระเบิดตาย
ระเบิดตายอีกแล้วหยวนนี้คงใจหายวาบเลย
หน้าซีดเลยค่ะ เจอคำนี้สองรอบในเวลาใกล้ๆกัน แต่แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น
ระบบแจ้งเตือนอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ระบบแจ้งว่ากายาหลอมสวรรค์ คุณสมบัติพิเศษติดตัวหยวนมันทำงานขึ้นมา
กายาหลอมสวรรค์
ค่ะ แล้วผลก็คือ ปราณตั้ง1,280,000 หน่วยจากแก่นอสูรเมื่อกี้ ถูกร่างกายหยวนหลอมรวมแล้วก็ดูดซับเข้าไปหมดเลย
1,280,000 เยอะมาก
เยอะสุดๆ ค่ะ แล้วปราณจำนวนนั้นก็มากพอที่จะทำให้หยวนทะลวงระดับพลังได้ทันที
โอ้โห แล้วระบบก็ประกาศต่อเลยว่า
ค่ะ ประกาศว่าหยวนได้บรรลุระดับผู้ฝึกหัดวิญญาณขั้นที่ 8 แล้ว ค่าสถานะทั้งหมดก็บวกเพิ่มไปอีก 450 หน่วย
สุดยอดไปเลย จากวิกฤตกลายเป็นโอกาสซะงั้น
อึ้งกันไปพักใหญ่ เซียวฮวาก็ถามเสียงเบาๆ แบบไม่อยากเชื่อ ว่าเมื่อกี้นี่คือทะลวงระดับเหรอ
หยวนก็คงยิ้มแย่ๆแล้วตอบไป
ค่ะ ยิ้มแบบแปลกๆ นิดนึงแล้วก็ตอบว่า ใช่แล้วล่ะ
กลายเป็นว่าการกลืนแก่นอสูรแบบมั่วๆ ดันทำให้ level up ซะงั้นนะครับเนี่ย
ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ แสดงให้เห็นเลยว่าหยวนต้องมีอะไรพิเศษมากๆ ซ่อนอยู่แน่ๆ การเดินทางของเขาต่อจากนี้คงมีเรื่องให้เราประหลาดใจอีกเยอะเลยค่ะ